สวัสดีวัยรุ่นนะคลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดู ยำรวมมิตร Civic เคยเห็นในยำรวมมิตรอย่างอื่นเลยดิ
ครับ
<laughs>
เห็นบ่อยเลยอันนั้นครับ
รวมมิตรผัดผักบ้างอะไรบ้าง
เออครับ
วันนี้เอายำรวมมิตร Civic ไปให้ดูสองรุ่นระหว่าง FC กับ FK นะมาเริ่มจากคันแรกนะที่ร้านมี Honda Civic กับ FC กับ FK ไหมวันนี้เดี๋ยวยำรวมมิตรให้ดู นะนี่ 1.8 EL ผ่อนหมื่นนิดๆ ปี 2019 โอ้โหโอ้โห โอ้โห เกียร์ออโต้หน้าจุงหน้าจอสีขาว นะตัวนี้ผ่อนหมื่นนิดๆอ่ะดูวนดูความหล่อซะก่อน นะ ไฟเม็ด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 ไปนี้คือ 1.8 EL ตัวท็อป เบาะปรับไฟฟ้าปุ่ม push start ขาวๆรอๆแบบซี่ก็รับรถที่0 บาทได้เลย บ่ต้องไปออกป้ายแดงหรอกดาวแสน2 แสน3 แสนมาหายเสียมเนี่ยไหมเอาไปฟรีดาวเลย เอาไปฟรีดาวเลยมาคันที่2 FK เป็นตัว5ประตูเครื่อง 1.5 เทอร์โบ โอ้โห ตัวนี้ก็ยอดนิยมนี่กุญแจอยู่นี่ เอาเปิดผิด โอเค มันหลายดอกเบาะหนังอันนี้เบาะปรับไฟฟ้าด้วย เบาะปรับไฟฟ้าฟังคนขับพร้อมปุ่ม
ทั้งสองฝั่งเลย
push start ทั้งสองฟังจอ Android พร้อม นะสวยงามตัวนี้ผ่อนหมื่น เลยหมื่นต้นๆขึ้นนิดนึงเกือบถึงหมื่นกลางๆนะก็รับรถที่0 บาทที่เก่าผู้ใดมัก FC หรือ FK ติดต่อเข้ามายังบ่เบิดครับนำมา นำมานี่ซิตี้มาให้ดู
อ้าวไม่ดูเหรอ
จะให้ดู Civic นี่ Civic FC คันหนึ่ง ท่อคู่ผู้ใดหา Civic FC FK อยู่ตรงหีเฝ้าโทรหาไอ้เสมคันเจ้าจองก่อนเจ้าได้เลือกก่อน ตัวนี้เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเป็นชุดแต่งไทยอา ตัวนี้ 1.8 EL เหมือนกันชุดแต่งไทยอา 700,000 กว่าบาทครับ นะพันหมื่นน้อยๆนะโลโก้แดงเห็นบ่ชุดแต่งไทยอา สวยงาม ล็อกบ่เดี๋ยวพาเบิ่งข้างในล็อกบ่ ล็อกมาไปเบิ่งกันเดิน มาผู้ใดชอบแบบบ่ต้องแต่งแบบโล้นๆมาคันนี้ แบบโล้นๆขับไปใส่มาใส่มันจะได้บ่ติดบางนั้นติดบางนี้โล้นๆท่านี่ขับสะดวกสบาย ตัวนี้ผ่อนหมื่นเดียว ผ่อนหมื่นเดียว ตัวธรรมดา ตัวนี้ไม่ใช่ตัว EL เป็นตัวธรรมดาผ่อนแค่หมื่นเดียวรับรถจดที่0 บาทเหมือนเดิมมาตามมาอีก อีกคันหนึ่ง 1.8 EL โอ้ซีวิกร้านพี่นี่มันเยอะมากจริงเลย
6 คัน เพิ่งซื้อมาอีกคันนึง
เหรอมีอีกเหรอ นี่ สีบอล ตัวนี้ผ่อนหมื่นนิดๆเพิ่งซื้อมาสีอะไรเอ้ยเพิ่งซื้อมาสีขาวขับไปทางไหน
สีขาว เข้าไปข้างในแล้ว
ขับไปข้างในเดี๋ยวตามไปดูตัวนี้ผ่อน10,000เนาะ
หรืออยู่ข้างนอก
ไฟท้ายดำๆอ่ะ เดี๋ยวจะถามเขาเลย ซีวิก เห็นซีวิกสีขาวไหมขับไปทางไหนขับไปทางฝั่งนี้
ซีวิกสีขาวข้างใน
โอเคตามมา ไปดูสีขาวอีกคันหนึ่งไฟท้าย LED โคมดำเลยนะเคยเห็นไหม เคยเห็นไหม LED โคมดำ
บ่เคย
เดี๋ยวพาไปดู โอ้ซีวิกร้านพี่นี่เยอะเองเลย คันละ 7-8 แสน เฉพาะซีวิกนี่ก็หลายล้านเกือบ10 ล้านแล้วนะ <laughs> เฉพาะซีวิกนี่เกือบ10 ล้านแล้วนะโอ้โหคนซื้อมาได้ยังไงซีวิก โอ้ ตามมาตามมา เมื่อกี้นี่กี่คันนับได้กี่คันละ6 คันเหรอ6
ห้า
หรือ 5 1 2 3 4 5ถ้าคุณจะซื้อ
ห้า
Honda Civic อ่ะต้องมาหาไอ้เสม ต้องมาหาไอ้เสมจริงๆ
อันนี้ด้วยพี่เนี่ย
FD ตัวเก่า FD ตัวเก่า ขายเงินสดเครื่อง 2,000 ตัวนี้ขายเงินสดนะเครื่อง 2,000 169,000 2,000 ตัวท็อป
นี่
นี่ดูท่ออยู่ตรงกลาง ไฟท้าย LED โคมดำ ป๊อดนึกว่ารถซุปเปอร์คาร์วะ แม็กกระดำ ฟิล์มกระดำนะชุดแต่ง แคปล่าคาร์บอนรอบคันเลยโอ้คันนี้แต่งโหดคันนี้แต่งโหด แต่งโหดขนาดคันนี้ เอาผ่อนหมื่นกว่าเหมือนเดิม นะ ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน โอ้โหทะเบียนมีนะอยู่ข้างใน ใครที่กำลังจะหา Honda Civic FC กับ FK ต้องมาหาไอ้เสียมที่สระแก้ว เพราะว่าตัวเลือกเยอะมาก ไปที่อื่นมีแค่คันสองคัน มาหาไอ้เสมมีเกือบ10 คัน เฉพาะ Civic เนี่ยเกือบ10 ล้านแล้วครับพี่น้องเอ๋ย นะเอาสนใจ Honda Civic ติดต่อเข้ามานะจัดได้ทุกอาชีพมาเลยเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้สวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแคบขับ6 ล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพไอเสมรถซิ่งจัดให้รับรถที่0 บาท แจ๋ว